หยุดคิดลบในหนึ่งนาที แค่รู้ทัน
ลองถามตัวเองเบาๆว่า ตอนนี้เรากำลังคิดอะไรอยู่ สมมุติเราโกรธใครอยู่ ให้เราพูดในใจเลยค่ะว่า นี่คือความโกรธ หรือถ้ากำลังกังวล พูดในใจเลยว่า นี่คือความกังวล แค่รู้ทันว่าความคิดลบเกิดขึ้นแล้ว โดยไม่ด่าตัวเอง ไม่ผลักไสมันค่ะ ความคิดมันก็เป็นแค่ความคิด ไม่ใช่ศัตรูของเรา หลังจากรู้ทันแล้ว เราจะค่อยๆดึงใจกลับมาที่ลมหายใจนะคะ หายใจเข้าช้าๆ รู้ว่ากำลังหายใจเข้า หายใจออกยาวๆ รู้ว่ากำลังหายใจออก ลองทำแบบนี้แค่ห้าลมหายใจค่ะ ทำไปพร้อมกันเลยนะคะ
ฟังคลิปเต็มได้ที่ช่องสติธรรมค่ะ